นั้นคนที่มีสัมมาทิฏฐินั้นจึงปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์สรุปว่าความเข้าใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเราเข้าใจว่ามีศีลหรือไม่มีศีลดีอย่างเงี้ยนะ เข้าใจว่าปฏิบัติเพื่อกำจัดความโลภความโกรธความหลงดีหรือไม่ดีเข้าใจว่าการพิจารณาวิจัยนามรูปเป็นความดีหรือไม่ดีการวิจัยจนรู้เหตุรู้ปัจจัยของนามรูปเพื่อข้ามความสงสัยนี่ดีหรือไม่ดีวิจารณญาณอันนี้ต้องแม่นยำถ้าแม่นยำในลักษณะนี้จึงรู้ว่าอะไรควร รู้ยิ่งอะไรควรกำหนดรู้อะไรควรละ อะไรควรเจริญอะไรควรทำให้แจ้ง ถ้า แยกแยะจำแนกได้อย่างนี้ก็สามารถที่จะถือเอาสาระของชีวิตไปได้ชีวิตนี้ก็ไม่เป็นหมันไม่เป็นโมฆะ เป็นชีวิตที่ไม่ว่างเปล่า